เห็นผลเลย
เหรอ
ฉีดยาฉีดเพลี้ยเลยห้าสิบซีซีต่อถังสองร้อยลิตรอะเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยไก่แจ้ทุกเพลี้ย
อยู่ไหม
มาลุมอยู่ตรงเนี้ยหนอนตายเลยติดใบหนอนติดใบเลยอะ
ตาย หนอนตายเลยติดใบเลย ครับ
หนอนตายติดใบเห็นเห็นเลยจากปกติอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์ยังไม่มีตัวเลย
โอ้ เยี่ยมห้าวัน
พี่อมพรหรือแมกมาใช้กับมะม่วงเนี่ยมาช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
จับหนอนเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยไก่แจ้
ครับ การเห็นผลเป็นยังไงไหมครับ
โอ้เร็วมาก
ครับผม
ฉีดปุ๊บใบเงาเลย
แล้วการดูดซึมเข้าใบเป็นไงบ้างครับ
ดีเราฉีดไปข้างหน้านะเรามองข้างหลังอะฉ่ำเลย
ครับ โอ
มั้นฉ่ำมันไม่ไม่หลุด
ครับ ครับ
มันไม่ฉ่ำเหมือนมีน้ำเกาะติดอย่างมีดอกอย่างเงี้ยต้องฉีดอาทิตย์วันครั้งแต่ถ้าว่าเราใช้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นสักสองอาทิตย์
ครับ สองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเราสังเกตเหมือนกับว่าเพลี้ยมาไหม
ครับ
หนอนลงไหมของแมกมา
ตัวนี้ผสมกับยาฆ่าหนอนแล้วการเห็นผลนี้เป็นยังไงบ้างครับ ประทับใจไหม
ประทับใจประทับใจมากหนอนตายเลยติดใบหนอนติดใบเลยอะ
ครับ ตาย หนอนตายเลยติดใบเลย ครับ
หนอนตายติดใบเห็นเห็นเลย
โอ้เยี่ยมฉีดวันนี้พรุ่งนี้มาดูเห็นเลยใช่ไหม
ใช่ร่วงเลยติดใบเลยถ้าอย่างถูกตัวมันถูกติดใบ
ได้
ปกติเมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้หรอ
ไม่เป็นห้อยเลยนะหนอนถ้ามันติดตามใบมันจะห้อย
ถ้าไม่ได้ใส่ตัวนี้ฉีดแค่ยาฆ่าหนอนอย่าง
ครับ
ไม่เห็น
เดียวไม่มีเลย
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นหนอน
อ๋อต้องใส่ตัวนี้ด้วยถึงจะเห็นผล
ใช่ใส่ใส่แมกมานี่จะเห็นจะเห็นหนอนห้อยเลย
ครับ
ตายเรียบยกลัง
ตายตายตายจริงตายยกลังเห็นผลเลย
โอ เยี่ยมเลย
เหรอ
ฉีดยาฉีดเพลี้ยเลย
เหรอ
สั่งมาครั้งแรกฉีดเพลี้ยเลยเพลี้ยลงต้นเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยเพลี้ยไก่แจ้ทุกเพลี้ย
เป็นไงมั่งเพีย อยู่ไหม
มาลุมอยู่ตรงเนี้ย
เหรอ
อยู่นะ
เหรอห้าวัน
อยู่จากปกติอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์ยังไม่มีตัวเลย
อยู่ได้สองสามอาทิตย์ยังไม่มีตัวเลย
ใช่ใช่ยังไม่มีตัว
แมลงไม่กวนเลย
แมลงไม่กวน
ปกติจะหนึ่งอาทิตย์มาด้วยเหรอ
หนึ่งอาทิตย์มาแล้วเพลี้ยก็มา
อ๋อมันเคลือบที่ใบเลย
ใช่มันเคลือบแล้วแมลงมัน
มาดูดน้ำเลี้ยง
ใช่มันก็จะเจอตัวนี้ก่อนมั้ง
เจอยามันก็ตาย
ใช่มันก็ตายมันนานแล้วใบมะม่วงเราเราเออเราใช้แล้วมันก็เงานะใบใหญ่เขียวเข้ม
เออ เออ
ใครมาเห็นก็บอกอ้าวทำไมมะม่วงงามตอนนั้นเถ้าแก่มาเก็บยังบอกว่าโอ้ยพี่นก
เออ เหรอ
ต้องฉีดยาแล้วนะเพลี้ยลงสั่งมาครั้งแรกฉีดเพลี้ยเลย
เหรอ
ตาย
หนอนตายเลยติดใบหนอนติดใบเลยอะ
หนอนตายเลยติดใบเลย ครับ
หนอนตายติดใบ
อืม
โอ้
เห็นเห็นเลยแล้วพอมาวันหลังอีกมาเห็น
เยี่ยม
เออ
อ้าวเพลี้ยมันหาย
อืม
ตอนนี้เราใช้แมกมาอยู่
ประทับใจไหมตัวนี้นี่
ประทับใจเพราะว่าเจอตัวนี้แล้วเหมือนแบบฉีดปุ๊บใบมันหนอนตายเลยติดใบ
ตาย หนอนตายเลยติดใบเลย
หนอนติดใบเลยอะ
ครับ
หนอนตายติดใบ
อืม
โอ้
เห็นเห็นเลยสารมันจะดูดซึมเร็ว
เยี่ยม
ใช้เยอะไหมในการฉีดแต่ละครั้งเนี่ย
ถังสองร้อยลิตรอะ
พี่ใส่ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
ห้าสิบซีซีเอง
โอ้ยน้อย
จริงใส่ห้าสิบซีซีห้าสิบซีซีต่อถังสองร้อยลิตรอะไม่รู้ว่าน้อยหรือมากนะแต่มันก็อยู่อะซี
แล้วตัวปุ๋ยล่ะตัวปุ๋ยลาวาล่ะ
ปุ๋ยละวาใส่ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งต่อสองร้อยลิตรลาวานี่ก็คือฉีดแล้วก็ใบอ่อนแตกยอดดี
แตกใบอ่อนดีทำให้ใบเขียวเข้ม
อืม
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำช่อดอกใช่ไหมตอนนี้
ยังค่ะยังอีกประมาณสักสิบวันจะดึงดอก
ใบนี้สมบูรณ์แล้วใช่ไหมใบพวกนี้เนี่ย
ใบสมบูรณ์แล้ว
ตรงนี้กี่ไร่อยู่ตรงนี้
สี่ไร่สี่ไร่
สี่ไร่
จ้ะสี่ไร่ก็สี่ร้อยต้น
ผลผลิตดีไหม
ตันครึ่ง
โอ้ล่องละตันสมมติกิโลละสิบบาทล่องละหมื่น
ใช่เนี่ยช่วงนี้แหละที่เราจะดึงช่อพอมันหลุดจากมะม่วงปีไปอ่ะ
สี่ ครับ
เราก็จะไปเก็บอยู่เดือนสิงหากันยาพอได้ราคาช่วงนั้นตำบลเสยโสมอำเภออู่ทองอยู่อู่ทองแต่ตำบลเสยโสม
อือฮึ อ๋อ สายใยโสมเนาะ
ค่ะ
สะใย
ขอบคุณครับ
แต่อยู่อำเภออู่